柳川藩初代藩主立花宗茂である。わしは天正九年、別記道雪様の一人娘銀千代の婿養子として立花家の当主となったのであるが、養子として立花家に入る日、父である高橋紹運から手渡されたのが長光の剣なのである。
มรดกสากลทางวัฒนธรรม ดาบนากามสามดเป็นดาบสาง โดยนากามสชางตะดาบโอซาบเน็บเซนนกคนทมผลงานตรงแต่คามาคตอนปลายจนถงยอคมโรมาตอนตนทรงถอเป็นยกทองของดาบยอปน นากามสเปนช่างตะดาบฟมอกเทงผลานงานเลิงมากมายไวไหคนรนหลงทรงดาบสวนใหญ่เป็นดาบยาวดาบทเป็นชนงานจรงลักษณะชเนนมอตวยังเหลยนอยจงมคณคาอย่างมาก ด้วยพลผัวเหล็กทศกสรางขนด้วยเทคนคนสงของนากามสอและรับลักษณะของดาบยาคามาคระ เมื่อประกอบกบลวดลายบนดาบแล้วแสดงให้เห็นถึงความสมดละของความงามและความประณตชนสงใด พลพวเหล็กมัพวลายไมละเอยเกลดอนเลิกสะเริกวาจนเอนนจะสะท้อนกบแสงเผยให้เห็นการสะท้อนเหมือนกบหมอกสะขาว ลายโคลนบนดาบจะมกเกล็ดอเนอนาดนกลมราวกบมัทเปลงประกายสว่างสวัยแสดงถึงความงามลานกระทมแต่นากามสเทนนททาใด
この剣はわしが生涯特別に大切にした刀剣の一つである。道雪様のもとに養子に入る日、父上はこのように言われた。これから先、決してわしを父と思うようなことがあってはならぬ。もし明日にもわしと道雪様が敵味方になったならば、ためらうことなく道雪様の先陣に立ち、わしを討ち取れ。そなたにその覚悟が決まらず、道雪様から離絶されるようなことになれば、この岩屋の城に戻らず、潔く自害せよ。この言葉とともに手渡されたのが長光の剣なのじゃ。わしはこの剣を父の形見と思い、常にそば近く置いておった。
ดาบถกสงตอยังทรงคนคาในฐานะสมบัติราคาของตระกูลทาสบรรณทรงในวันทอ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไรบักการขนทะเบินเป็นมรดกทางวัฒนธรรมรมทสากลเนื่องจากมคณคาทางประวัติศาสตร์และเป็นของหายาก ชนงานจรงไดสอไหเนทงเสนของดาบทรงศักดิ์ขนมายังโดดเด่นโดยทานากามสชางตะดาบเซนโอซาบเนชอดงอ เป็นดาบทอช่วยบอกเล่าเรื่องราวของทาสบานะมเนตเกตและบดาชวนผมชวตในยอคอสงครามเซนโก